ข้าผู้น้อยขอคารวะที่ทำให้ข้าผู้น้อยเป็นแม่ลิ้นทองอย่างแท้จริงได้กินเนื้อที่ตั้งอยู่บนเขาเหลียงซาน
เราอสมน้อม อันนี้คือกินแล้วมันจะได้เด้าลิ้น
หมูนะคะ
แต่ว่าหมูเนี่ยให้กินกับงา
หมูต้องต้องเกี่ยงงานเหรอ อืม
เอาแบบไม่จิ้มก่อน
เอาปากก่อน สวัสดีค่ะพบกับแม่คิมและพี่แซมในรายการ
สวัสดีครับ
แม่ลิ้นทองนะคะรายการที่จะไปค้นหาอาหารที่ทรงคุณค่าและคู่ควรกับแม่ลิ้นทองอย่างเราสองคนนะคะวันนี้เรามาที่ร้าน
ฟู่หวังชาบูหม้อไฟมาล่าที่มีระดับต้องร้านนี้เท่านั้นเพราะว่าเจ้าของร้านเป็นคนไทยแล้วเขาไปศึกษาอยู่ที่ประเทศจีนอยู่ประเทศจีนกินอาหารประเทศจีนจนเชี่ยวชาญแล้ววัตถุดิบผมบอกเลยนะโหวัตถุดิบเนี่ยฮะท่านผู้ชมอยู่ตรงข้างหน้านี่คือสุดยอดปกติเราไปร้านหมาล่าธรรมดาใช่ไหมมันก็จะมี basic basic อยู่แล้วคลิปดูซะก่อนมีกี่ซุป
หกแล้วหนูจะเลือกกินยังไงพี่จิ้มอย่างละคำ
หกซุปใช่คือของเขาเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าตัวที่ไฮไลท์เลยเนี่ยก็คือไอตัวหมาล่าหมาล่านี่ต้องถามผู้เชี่ยวชาญ
หนูไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญ
มันใช้พริกอะไรฮะ ใช้ใช้ใช้พริก
มันใช้ มันใช้ชวงเจียหรือมะแขว่นบ้านเราแต่ที่บ้านเขาเรียกว่าชวงเจียมันจะให้รสที่เขาเรียกว่าปราลิ้นของเราก็คือมันจะออกชาๆหน่อย
ใช่ใช่
แทบจะไม่รู้เรื่องว่ารสอื่นเป็นอะไรนอกจากเผ็ด
เขา คนไทยเขาเรียกเจ้าลิ้น
คุณ
เขาไม่เรียกชา
คุณพี่ไปหาอย่างอื่นกินกันเถอะค่ะ
แต่เนี้ยก็คือของเขาเนี่ยสูตรของเขาเนี่ยเป็นไขมันวัวนะครับแล้วก็อันนี้มีไก่ซุปคอลลาเจนอ่า
ไก่ซุปคอลลาเจน
เจน
คนจีนนะชอบกินไก่ตุ๋นอย่างเงี้ยน้ำแกงอย่างนี้เลยที่มีเม็ดเกากี้กับพุทราจีนแห้งๆอย่างนี้อันนี้หม่าล่าเลยนะพี่
แบบนี้เลยใช่ใช่ มาล่ามันวัว
มันวัว
อ่า อันนี้จากมันพืชที่เด็ดคืออันนี้
อันนี้คือ
โอ้อันนี้คือหากินยากมากแล้วคนไทยน้อยคนรู้จักคือไก่มะพร้าว
นี่มันน้ำมะพร้าวจริงๆเหรอพี่
เนี่ยมะพร้าวจริงๆครับแล้วก็เอามาต้มเป็นน้ำซุปกับซุปไก่ของเขา
เหรอ
ใช่ครับ
มันก็จะหวานไปอีกแบบนึงเนาะ
ฮะสำหรับคนที่ไม่อยากกินเนื้อสัตว์มากนักมะเขือเทศ
ใช่ซุปมะเขือเทศค่ะแล้วก็นี่ก็ซุปเห็ด
อ่าก็ แค่นี้ไม่พอนะ
มีอะไรอีกเนี่ย
นี่น้ำจิ้ม
มีสามอย่าง
มีสามอย่างทีเด็ดของเขาเลยเอ่อน้ำจิ้มซีอิ๊ว
นี่คือ น้ำจิ้มซีอิ๊ว
อ่าน้ำจิ้มซีอิ๊วอันนี้แบบเป็นสไตล์ไต้หวัน
และไปตัวนี้พี่
อ๋ออันนี้เป็นอ่าน้ำมันงาอันนี้สูตรแบบตรงมาจากเสฉวนเลยมันน้ำมันงา
น้ำมันงาอันนี้ก็คือ กลิ่นน้ำมันงาน้ำมันงาส่วนตัวนี้คือ
ใช่ สูตรงา
อ๋อข้างล่างมันเป็นไอ้นี่งาเหมือนงาบด
เป็น งาซอสงาเลยครับ
ซอสงาเลย
เป็นงาล้วนๆเลย
แล้วมีพริกป่นมีถั่ว
ใช่ครับ
มีกระเทียม
เอาละถูทีนี้ไม่มีแค่นี้นะดูครับนี่เนื้อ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 โอ้โห
โอ้โหคุณพี่
เอ ซี
ศิษย์พี่ข้าผู้น้อยขอคารวะที่ทำให้ข้าผู้น้อยเป็นแม่ลิ้นทองอย่างแท้จริงได้กินเนื้อที่ตั้งอยู่บนเขาเหลียงซาน
เราอสมน้อม มันไม่ธรรมดาเพราะว่าเนื้อมิยาซากิเขาเรียกว่าสุดยอดของเนื้อ
นี่คือมิยาซากิ
ใช่ครับอันนั้นอันเนี้ยเขาเรียกกันเนื้อโอลิมปิก
ทำไม
เพราะว่าสี่ปีเขาจะมีการประกวดเนื้อทีหนึ่ง
แล้วนี่
ทาโกชิมะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งราชาของเนื้อเหมือนกัน
ตัวเนื้อเองคุณภาพก็อลังการแล้วเหมือนกองไฟ
อืม กองไฟอ่ามันดูเป็นภูเขาไฟนะแล้วมันสวยงามมาก
ที่อยู่ข้างล่างนี้ สวยงามมากประหนึ่งว่าเรากินอยู่บนยอดเขาเหลียงซานนะคะเฉพาะที่ฟู่หวัง
อ่า
เท่านั้น
นอกจากเนื้อแล้วเนี่ยยังมีไฮไลท์ซีฟู้ดที่ไฮไลท์เลยนี่ตัวนี้ก่อน
ของทะเล กุ้งมังกร
กุ้งมังกรหรือว่า
มันพิเศษยังไงพี่ตัวนี้เจ็ดสีไหม
มันเป็นกุ้งมังกรเจ็ดสีหรือว่าภูเก็ต lobster แล้วก็ยังมีนี่หลากหลายซีฟู้ดเลยทั้งปูปลาแซลมอนมีเป๋าฮื้อมีโฮตาเตะมีอีกหนึ่งอันนี่ตัวนี้ครับ
หอยอะไรพี่
หอยงวงช้างหอยงวงช้างนี่คือราชาหอยของคนญี่ปุ่น
อยากกิน ค่ะ
นี่นี่นี่เนื้อเนื้อแกะอ่าอันนี้เป็นเพจที่เขาทำก็มีสามอย่างเลยมีหม
นี่เนื้ออะไรเนี่ย คืออะไร จะปั้นเป็นูลูกชิ้นจะปั้นเป็นแบนจะปั้นจะเขี่ยเป็นอะไรก็ได้มันเหมือนหมูเด้งหมูบดนะนี่คือเกี๊ยว
อ่า ใช่ เนี่ยหมูเออหมูเด้งหมู นี่คือเกี๊ยวหมูครับ
หนูเอาใส่นี่เลยนะพี่นะเดี๋ยวไม่ได้กิน
เออ ได้เลย <laughs> เริ่มเริ่มไม่ไหวแล้ว
เริ่มไม่ไหวแล้วพี่พี่ดูจานนี้สิ
มันคือหมูทั้งหมดแต่มันหมูที่มาจากหลายประเทศอันนี้คือสุดยอดของหมู
คืออะไร
คือไอเบริโก
จากประเทศ
มันเป็นหมูดำที่มันถูกเลี้ยงอยู่ในทุ่งหญ้าไซบีเรียทำให้เนื้อหมูดำเนี่ยมีคุณภาพของเนื้อที่ดีที่สุด
นี่มาจากประเทศ
สเปน
ที่เขาทำเป็น
เป็น
แฮมพม่าแฮมใหญ่ๆไอ้ที่แพงๆขาแล้วเป็นแสนและไอ้ตัวเนี้ยพี่
อ่าใช่เลย แล้ว ไอตัวนี้อันนี้ก่อนหมูดำเหมือนกันแต่เป็นหมูดำแบบญี่ปุ่นมันชื่อว่าคุโรบุตะ
อันที่เราคุ้นเคยคุโรบุตะ
อ่าคุโรบุตะมันก็คือหมูดำแต่มันเลี้ยงที่ญี่ปุ่น
แต่มันมันน้อยนะพี่เนาะ
คือเรียกว่ามันน้อยมันมันแทรกเข้าไปอยู่ใน
ค่ะ
ในเนื้อมันเลยทำให้เราเวลาเราทานเนี่ยมันไม่มีการติดเอ็นมันทำให้เรานุ่มลิ้นอ่า
ค่ะ ค่ะ และนี่คือ
ส่วนอันนี้เป็นเนื้อที่นุ่มที่สุดของส่วนของหมูก็คือสันคอหมู เนี่ยผมกินเอาคอลลาเจนก่อนเลย
นี่นะคะ แม่
ปูนี้แล้วต้องมีคอลลาเจนหน่อยฮะ
หนู หนูมานี่เลยนี่ก่อนเลย นี่อ่าสภาพหน่อยหมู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 
สุขภาพ เนี่ยนะไก่มะพร้าวผมว่าอันนี้ไก่มะพร้าวนี่คือของที่ของใหม่มากนี่
อ่าไก่มะพร้าวพี่จะใส่ตรงไหนคะ
อ่าซุปไก่มะพร้าวนี่เลยครับหม่าล่าอ่า
อ่านี่ อันนี้ใส่อันนี้คือหมูนะคะ
อันนี้คือกินแล้วมันจะได้เด้าลิ้น
อันนี้แหละค่ะเดาเข้าไปอีกค่ะพี่เพราะว่ามันเป็น
อันนี้เด้ามาก มันหนึบหนับเป็นปลาหมึกอ่าปลาหมึกอ่า
ปลาหมึกนี่อุ้ยมันมีความเหนียวหนุบแบบ
มันดูมันอ่ามันดู
มันครีมมี่มากพี่ กินดีๆเกินน้ำลายหลายรอบแล้วพี่
นี่คือน้ำลายหลายรอบนะครับผม
อันนี้คือเนื้อแกะ
เนื้อแกะ
ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงพี่
เรากินกันเนื้อแกะกับ
อ่ะเริ่มเนื้อแกะก่อนนะพี่นะ
เอาเลยอ่า
นี่นั่งไม่ได้
นี่นี่เราต้องยืนกินเลยฮะ
หยิบว่าดังไม่ได้พี่ไปกินชาบูนี่เลยมันเยอะมากมีความรู้สึกว่าเราต้องอยู่ที่แบบ
เพราะมันเยอะมาก แล้วแล้วดู
bird eye view ค่ะ
ดูเนี่ยความมันของของ ของซุป
มันวัว
โอ้โห
นี่พี่หนูอยากรู้ว่าไอ้
ไอเอ็มไอซอสผมอยากลองอันนี้อืม
ไอ้ ไอ้ซอสเนี่ย พี่พี่ลองอะไร
นี่นี่นี่ซอสซอสงาก่อนเลยเพราะว่าอันนี้เป็นที่นิยมในทั่วประเทศเลยดีกว่า
อันนั้น อ่าซอสงา โหพี่ดูซอสงาดิ
โอ้โหมันดู มันดูเข้มข้นมาก
มันมันมันเข้มข้นเหมือนเหมือนแบบ เนยถั่วของฝรั่งเขาอะ
เนี่ยฮะ
อือ
อืม
หือ อือหือ รู้สึกไหมว่ามันรสจัดจ้านมากงั้นเผ็ดถึง
คือ คืออันเนี้ยมันกำลังดีเพราะว่าอันเนี้ยมันเผ็ดร้อนเวลาเราไปจิ้มกับไอตัวซอสเนี่ยมันมันเลยทำให้รสชาติมันกลมกล่อม
ค่ะ แล้วแปลกมันเป็นเนื้อแกะ
อืม
ที่ไม่เหม็นสาบเลย
เวลาทานเอ่อของที่เป็นของจิ้มจุ่มเนี่ย
ค่ะ
หลักการมันก็คือว่าเขาพยายามจะแล่บางแล่อะไรที่มันจุ่มแล้วสุกแล้วทานเลยมันจะได้สด
สุกเร็ว อันนี้ของไต้หวัน
อันนี้ อันนี้ผมก็จะลองกับไต้หวัน
ซีอิ๊วโอ้โห ฉำๆค่ะคุณ
อืม่ อืม
อื้อหือ
ซอสนี้นะ
อุ๊ย พี่ หนูไปมาหลายร้านนะ
อืม
มันหอมมากเลยอ่ะไม่รู้ว่าทำยังไง
อันนี้คือกลมกล่อมหวานแบบ
ใช่มันจะออก
หวานลิ้นหวานลิ้น
หวานลิ้นแล้วก็เค็มๆ
ผมว่าอันนี้เหมาะกับซีฟู้ดเพราะว่าเวลาทานกับซีฟู้ดเนี่ยมันทำให้ความหวานของซีฟู้ดออกชัดเจน
เออมันจะไม่ขมมันไม่
อืมอันนี้เนื้อดีอันนี้เนื้อดีเวลาใส่กับเนื้อผมว่าโอเคซีฟู้ดน่าจะกินกับไอตัวซีอิ๊วเดี๋ยวผมขอลอง
ไม่ขมไม่เคลือบ ไหนคะพี่
ราชาหอยเหรอ
ไหนคือราชาหอยของพี่
นี่นี่ หอยงวงช้าง
อุ้ยขอบคุณค่ะ
แล้วเราก็แต่งตัวแบบพอเพียงมาก
อืม ใช่ เราก็แค่เบาๆเราก็แค่ใส่เครื่องเพชรของ Best Ever Jewelry มาดูสิ
อ๋อ Best Ever Jewelry ที่อยู่ตรงถนนสุริวงศ์อะไรใช่ไหม
เนี่ย ใช่ดูดูมือพี่จะแกว่งแต่มือขวาเนาะวันนี้ ส่วนหนูก็จะ
<laughs>
นึกไม่ออกว่าจะกินอะไรก่อน
ไม่ผมอะปกติผู้ชายเนาะเขาจะไม่ค่อยใส่เครื่องประดับแต่อันเนี้ย
ค่ะ
มันเหมาะสำหรับผู้ชายมาก
โอ้พี่
แล้วใส่นี้เข้าไปนะเหมือนชาแนลเลย
ใส่แหวนเพชรอะ แล้วก็หยิบหอยงวงช้างแพงๆจุ่มลงไปในซีอิ๊วเนี่ย
อืม
ไม่อยากนิพพานเอาบอกจริงอยากจะเกิดมาเป็นคนอีก
เพชรที่ เพชรที่ร้านนี่ฮะเขาเม็ดเล็กแต่เป็นเพชรที่น้ำงามหมดเลยเห็นไหมฮะ
อืม
ว่ามันวาวขนาดนี้ไม่น่าเชื่อ
อ่าดูสิทัดหูข้างหนึ่งทัดหูข้างหนึ่งเบาๆนะคะ
ค่ะขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะหอยงวงช้างตัวสุดท้ายลูกค้าซื้อไปแล้วค่ะ
ว้
ว้า
ดูของจริงไหมค
าว
ว
ะ
เรากินดูสิ
อดดูของนี่พี่เกี๊ยวเกี๊ยวหมูเกี๊ยวหมู
ของดี อ่าเกี๊ยวหมู
อืม แป้งมันอร่อยมากเลยอ่ะมันมีส่วนผสมของไข่เยอะมาก
พูดไม่ได้ร้อน
<laughs> เดี๋ยวจุ่มกันนี่พี่ไอเบริโกอะไรของพี่นี่ห่มูสเปนหมูดำ
ใช หมูสเปนนี่แหละ
ที่กินหญ้าแถวไซบีเรีย
ที่แพงที่สุดเนี่ยอันนี้
เอาเลยจิ้มอะไรดีหนูอยากจิ้มซีอิ๊วหนูว่าหนูชอบจิ้มซีอิ๊ว
ผมว่า ผมเออผมว่าซีอิ๊ว
โหน
ผมอยากผสมกันดู
มันนุ่มมากมันเหมือนหมูที่อยู่บนสวรรค์น่ะแล้วเราไปขโมยหมูของสวรรค์มากิน
มาคุโรบุตะ
คุณโรบุตะพี่
หมูดำเหมือนกันหมูดำแบบญี่ปุ่น
อุ้ยทำไมมีความรู้สึกว่ามีความสุขจังอะ อาหารดีๆที่อยู่บนลิ้นเราลิ้นเราก็จะแบบเหมือนกับเคลือบทองคำไว้นี่
<laughs> อันนี้ต้องอันนี้
นี่คือคุโรบุตะกินกับอะไรพี่
หมูต้องกินกับงา
เหรอคะ
มันจะอร่อยที่สุด
จริงเหรอ
ใช่ครับแต่ว่าหมูเนี่ยให้กินกับงา
หมูต้องต้องกินกับงาเหรอ อืม เธอกลืนน้ำลายฉันเห็นฉันรู้สึกบาปมากน้องกลืนน้ำลาย
ทำข้าวทำข้าวอยู่
ขนาดกลืนลงไปแล้วอ่ะรสชาติมันยังค้างอยู่ที่ลิ้นเลย
อืม
มันคือความทรงจำที่ดีของลิ้นลิ้นเราจะสูงขึ้นไปถ้าเราอยู่ร้านนี้ฟู่หวังแปลว่าจักรพรรดิแห่งความมั่งคั่งเหมาะกับรายการแม่ลิ้นทองของเรา
อืม
อยากชิมซุปแบบ น้ำนี่อร่อยเหลือเชื่อเลยมันเป็นน้ำซุปไก่ผสมกับมะพร้าวน้ำมะพร้าวและเนื้อมะพร้าวพลาดไม่ได้อร่อยมากกินได้แล้วพี่
มะพร้าว ใช่ อ่ามันเย็นละ
มันเย็นแล้วค่ะดูสิคะ
โอ้โหกล้ามใหญ่มากครับเราตัดภาพไปที่มัน
ตัด
ไม่ต้องแกะเลยได้ไหม
ตัดภาพไปที่ โอ้ยสดอร่อยค่ะพี่พี่บอกหนูเองนะว่ากินไงก็ได้ใช้มือก็ได้
<laughs> ใช่
หวานแล้วก็
อืมสดมาก
สดใหม่
เพราะว่าเขาเขาจับมาจากตู้เลยซีฟู้ดต้องกินกันนี่ฮะ
สดมาก ไหนคะ
นี่ครับอันนี้เลยตัวนี้เลยแล้วเป็นชาที่แพงที่สุดในประเทศจีนแพงมากครับ
โอ้โหเนี่ยเหรอไข่มุกเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับ มันชื่อว่าต้าหงเผา
คือจอมราชาแห่งชาไข่มุกอ่า
อืม
ขอข้ามไปเบรกนิดนึงไอ้เนี่ยบ้านเราเรียกแฮกุนที่นี่เขาเรียก
กุ้งลายเสือ กุ้งลายเสือห่อฟองเต้าหู้ทอด
โห ไอ้ฟองเต้าหู้เขาอะพี่
กรอบ
คือมันกรอบมาก
มากดูสีเนี่ยดูรู้เลยว่ามันดีมาก
ใช่ไหมคะ
เอาเอาแบบไม่จิ้มก่อน
เอาปากก่อน สดจนกลิ่นกุ้งอ่ะพี่ที่มันสดสดแล้ว
อืม
แล้วมันสุกมันหอมจากการทอดอ่ะมัน
อืม
เข้าไปอยู่ใน ในโพรงจมูกหนูพี่
อืมกินแหกคือแล้วติดคอขอดื่มชาก่อน
อ่ะพี่นี่มีเครื่องดื่มอะไรพี่
โอนอันนี้เลยอันนั้นเขาเรียกว่าชาฟักเขียว
คนจีนอ่ะชอบกินน้ำฟักเขียวเพราะมันแก้ร้อนในค่ะคุณ
อ่า เราเหลือราชาเนื้อตาโกชิมะนะครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันมาจากอีกเมืองหนึ่ง
ค่ะ
ที่มีรสชาติที่นุ่มเหมือนกันจะเห็นว่าอันนั้นน่ะจะเป็นลายเนื้อที่แตกเป็นลายมันจะดูเนียนเนียน ละเมียดละเมียดอันนั้นจะมาแบบนุ่มระมุนลิ้นมี texture ของเนื้อเยอะนิดนึงอันนี้จะนัวนัวหน่อย
โอ้โหพี่
เดี๋ยวลองชิมดู
หนู พาไปก่อนนะจ๊ะเราจะพาเขาไปลงค่ะกี่วิครับพี่
เราก็แค่แกว่งไปแกว่งมาร้องเพลงสักสองวิก็ขึ้นได้แล้ว
ไม่ได้ร้องแล้วพี่สองวิ
<laughs>
นี่
อันนี้ต้องกินกับ เนี่ยซุปงา
กินกับ พี่บอกว่าหมูจะต้องกินกับซุปงา
หมูต้องกินซุปงามันจะ
เนื้อกินกับอะไรก็ได้ นี่ค่ะ
อืม
มีความมันที่ดูจะฉ่ำกว่านะ
อืม
อืม ทาโคชิมะนี่มันนวลแบบนวลมากๆเลยพี่
texture มันจะต่างกับอันเมื่อกี้อันเมื่อกี้มันจะมีความ
เนื้อเนื้อเนื้อเยอะกว่า
เนื้อมีความเนื้อเยอะนิดหนึ่งอันนี้จะมีมันเยอะกว่าอันเมื่อกี้แต่ด้วยความที่มันเป็นมันแทรกทำให้มันนุ่มลิ้นแล้วนัวกว่า
โหมันนุ่มนุ่มนัวมากพี่อันนี้คือคือนุ่ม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 อันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นผ้านะสองชิ้นสีขาวเหมือนกันใส่น้ำยาปรับผ้าหนึ่งฝานี่ใส่ไปเลยค่ะสองฝาเอาให้นัวเอาให้นิ่มไปเลยค่ะคุณพี่พอกินข้าวไม่กินหวานนี่มันนะ
เขาไม่ได้มีอาหารของหวานแบบจีนๆนะเขามีอาหารหวานแบบฝรั่ง
อ่ะมากินเลย
เราไปดู
มันคือ
อันนี้เลยครับซูเฟ่เขาทำแบบเป็นทุเรียน
ซูเฟล่นี่มันคือเหมือนเหมือนขนมไข่ใช่ไหมพี่
คล้ายๆแต่มันจริงๆมันเป็นของฝรั่งเศสมันคือเค้กชนิดหนึ่งซูเฟ่ที่เราใช้ผงโกโก้มาทำ
ของฝรั่งเศส ค่ะ
แล้วก็เนื้อมันจะนุ่มๆอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าอันเนี้ยเขาทำเป็นทุเรียน
ค่ะ
เนี่ยได้กลิ่นเลยฮะมาตั้งปุ๊บผมได้กลิ่นเลยลองชิมเลยฮะ
ค่ะ นี่นะคะพี่ค่ะเอาช้อนกลางตักค่ะ
โอ้กลิ่นพอแตะปุ๊บนี่กลิ่นออกมาเลยนะฮะกลิ่นซูเฟ่หอมมาก
นี่ค่ะพี่ค่ะ
เนี่ยก็เบคจนมันดู
เออแปลกหนูไม่เคยเห็น
ดูเนื้อมันแบบ
ไหนคะ กลิ่นมันไม่ไม่รุนแรงกลิ่นออกอ่อนอร่อยพี่อันนี้น่ากินมากอุ้ยนี่หนูชอบมาก้ไอ้อีก
อืม โอ ยอันนี้คืออะไรครับ
เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นมันเป็น
ตัวนี้จะเป็นเครปเย็นค่ะ
คน
มะม่วง
คนจีนชอบกินมากเลยอันเนี้ย
โอ้ เครปมะม่วงกับเครปสตรอเบอรี่อ่าเป็นเครปอ่า
อืมไม่หวานมาก อร่อยดีเครปสตรอเบอรี่ค่ะพี่
สตรอเบอรี่อ่า
อันนี้ก็จะหอมสตรอเบอรี่เลยนะพี่นะและอันนี้
อันนี้คือ
อันนี้แหละหนูชอบกินมาก
อันนี้คือ
เขาตกแต่งสวยนะพี่เนาะ
เมลอนเครปคาเนต้า
หนูว่าอันนี้อร่อยดีนะพี่นะ
อืม
ในความเป็นเด็กๆกินกันนะหวานน้อยๆแต่ว่าชื่นใจล้างปากมันจะเหมือนการกินแบบสาคูแคนตาลูปอยู่บนแบบน้ำแข็งใส
อืม อ่า
วันนี้ไม่ใช่ว่าเป็นวันที่เรากินอาหารแบบลิ้นทองธรรมดาเป็นลิ้นทองฝั่งเพชรเลยทีเดียวสำหรับการกินชาบูในระดับนี้นะ
อืม ใช่
โดยที่พี่แซม confirm เลยว่าอันนี้คือสุดยอด top ของชาบูเมืองไทยเรานะคะเจ้าหนึ่งฟู่หวังของเราเปิดบริการทุกวันนะคะตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึง ห้าทุ่ม last order นะคะ สี่ทุ่มสิบห้าจะมีห้องพิเศษอยู่สองห้องนะคะพี่แซม
ใช่ครับใช่
ห้องทับทิมกับห้อง
กับห้องมรกต
มรกตนะคะเป็นห้องส่วนตัวและข้างนอกก็บรรยากาศดีไม่แพ้กันค่ะวันนี้ก็ขอบคุณคุณน้อยเจ้าของนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อืม ขอบคุณนะครับ
ที่ ทำสิ่งที่มันแบบมันมันเป็นความจีนที่แบบ
อืม
ยกระดับ
ยกระดับของอืม
และก็ถูกปากคนไทยผสมจีนอย่างเราเป็นอย่างยิ่งนะคะกับร้านฟู่หวังกินอาหารก็อร่อยนะคะวันนี้
ครับ
เครื่องเพชรก็สวยเล่นไฟล้อไฟเหลือเกินจากร้าน
<laughs>
Best Ever Jewelry นะคะอาทิตย์หน้าพี่แซม
ที่หน้าเราไปไหนครับ
กับแม่คิม จะ ไปที่ร้านไหนเดี๋ยวเราจะปรึกษากันรับรองได้เด็ดทุกร้านนะคะ
อ่า เพราะว่ามันจะต้องเป็นร้านที่ดีร้านที่เรียกว่าหากินได้ยาก
ทำให้ ใช่ค่ะ
แล้วถ้าไม่ดีจริงผมไม่ไปครับ
ถ้าวันไหนเห็นแม่ไปคนเดียวก็อ่ะมันยังไม่จริงเท่าไหร่ ใครอยากให้แม่ไปร้านไหนเข้ามาเม้นกันได้นะคะหรือใครไปชิมร้านแล้ว
อร่อย
สมมติใครมาชิมร้านนี้ผู้หวังแล้วอร่อยหรือว่าไงเป็นยังไง ติชมกันได้อยู่ในคอมเมนต์เลยค่ะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ในรายการแม่ลิ้นทองในช่อง YouTube นะคะ Jennifer Kim Official ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ